หลบสปอยวันนี้นะครับกับ A Quiet Place Day One เป็นอีกหนึ่งหนังภาคต่อที่ถือว่าโอเคเลยนะ
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better. Come on, come on, come on, come on.
A Quiet Place Day One เป็น prequel นะครับจาก A Quiet Place ทั้งสองภาคของจอห์น คราซินสกี้ โดยที่ภาคนี้ส่งไม้ต่อให้กับผู้กำกับรุ่นใหม่อย่าง Michael Sarnoski เจ้าของผลงานเรื่อง Pig ในปี 2021 ภาคนี้ก็เล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในช่วงแรกของเหตุการณ์ที่สัตว์ประหลาดบุกนะครับ หลังจากที่ทั้งสองภาคที่ผ่านมาเนี่ยเล่าถึงช่วงที่ทุกคนอยู่ในโลกที่ต้องปรับตัวอยู่กับการอยู่เงียบๆมาสักพักแล้วเนาะ อันนี้ก็ย้อนกลับไปในวันแรกเลย ก่อนอื่นต้องบอกว่าในแง่ของ Production การถ่ายทำนะครับด้วย budget ที่เพิ่มขึ้นนะ ภาคนี้มีสเกลที่ใหญ่ขึ้น เราจะได้เห็นในตัวสัตว์ประหลาดที่มันหน้าตาเหมือน Demogorgon ผสม Clicker จาก The Last of Us นะครับ ในจำนวนที่ต้องบอกว่าโคตรเยอะ คือวิ่งกันพล่านในตัวเมืองเลย แล้วภาคนี้เนื้อเรื่องมันเล่าอยู่ในนิวยอร์กซิตี้นะครับ ไม่ได้เหมือน 2 ภาคแรกที่อยู่ในป่าในทุ่งนะ อันนี้คือพอมันโผล่มาทีอ่ะโอ้โห มันก็มันไปอีกแบบ โดยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Quiet Place ไว้นะครับ คือไม่ได้แบบบู๊ล้างผลาญเนาะหรือว่าเน้นสู้กับสัตว์ประหลาด แต่ว่ายังเน้นความตื่นเต้นแบบลุ้นๆนะครับ มีความเป็น thriller นะแล้วก็ยังเน้นในเรื่องของตัวละครเป็นหลักอยู่ ซึ่งถ้าพูดถึงการแสดงเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ ทั้งลูปิต้ายองโง่นะฮะแล้วก็โจเซฟควินโดยเฉพาะลูปิต้านะ คือเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่ามันจะไม่ได้พูดอะไรกันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงอารมณ์ผ่านสายตาสีหน้าท่าทางเนี่ยมันสำคัญมาก ซึ่งนางเอกเจ้าของรางวัลออสการ์นะครับจาก 12 Years a Slave เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะ ส่วนโจเซฟควินเนี่ยหลังจากแจ้งเกิดในบทเอ็ดดี้มันสันใน Stranger Things นะครับผมก็เพิ่งได้ดูผลงานแกเต็มๆก็เรื่องนี้นะทำได้ดีเลย คือบทมันก็เรื่อยๆนะสไตล์แบบผจญภัยเอาตัวรอด แต่การแสดงแล้วก็เคมีของนักแสดงทั้งสองคนเนี่ยถือว่าแบกเรื่องนี้อยู่หมัดเลย ส่วนโจเซฟควินเองอ่ะจริงๆ น่าสนใจ เพราะว่าแกกำลังจะมารับบทจอห์นนี่สตอมหรือ Human Torch ใน Fantastic Four ภาคใหม่ของ MCU นะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามเลยทีเดียว ทีนี้โดยรวมผมว่ามันก็เป็นภาคต่อที่ไม่แย่นะครับ แต่ด้วยคอนเซปต์ที่คล้ายๆเดิมเนี่ยมันเลยไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะ คือถ้าอันนี้โผล่มาเป็นภาคแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกตื่นเต้น ว่าสัตว์ประหลาดมันจะเป็นแบบตัวอะไร หน้าตายังไง แต่อันนี้พอเรารู้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าโดยรวมจะทำออกมาได้โอเคนะครับ แต่ถ้าตัดเรื่องการแสดงที่ดีออกไปเนี่ยพล็อตก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นอกจากเป็นการเอาตัวรอดของตัวเอก และถ้าเทียบกับ 2 ภาคแรกเนี่ยที่มีการหยิบความเป็นครอบครัวมีเด็กด้วยเนาะ มัน sensitive มันเข้าถึงคนได้มากกว่า โดยเฉพาะที่ภาคแรกเนี่ยมันมีไคลแม็กซ์สำคัญสำคัญที่ค่อนข้าง Impact และเป็นที่น่าจดจำ ผมเลยมองว่าภาคนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในเลเวลนั้นนะ แต่มุมมองการเอาตัวรอดของตัวละครนางเอกในเรื่องนี้ครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจ สำหรับ A Quiet Place Day One ผมให้ 7 เต็ม 10 ยังคงคอนเซปต์จักรวาล Quiet Place ได้ดีนะครับ แต่ผมมองว่ามันเหมือนเป็นการเล่าคอนเซปต์เดิม ผ่านช่วงเวลาแล้วก็ตัวละครใหม่ๆ มากกว่า ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษไปกว่า 2 ภาคแรกขนาดนั้น แต่ยังโชคดีได้นักแสดงคุณภาพมาแบกตัวหนังเอาไว้ได้ดีนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง ผ่านมา 3 ภาคและชอบภาคไหนที่สุดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.